ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ผมหมดอีกแล้วนะ วันนี้ผมมาเล่นไบอันผจญภัยแบบฉบับ demo demo นะ โอเคมาเล่นกันเลย เริ่มต้นอ้าวกดดิกดดิเฮ้ย โอเคกดแหละ มา โอเค เออตั้งชื่อเหรอ ชื่อบอสแล้วกัน โอ้อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เฮ้ย เลยเลย ไอ้สัตว์เลย นี่ เอ็ดอยู่ไหน บอส ที ทีอะไรดี ทีแล้วกันเห็นเห็น เอ็ม เอ็น ทั้งมัว กด กด เออบันทึกเลย ช่างแม่ง โดนลักพาตัว เย่ ได้ข่าวว่าลูก จะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารอันแสนชั่วร้ายแม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆแน่นอนครับคุณแม่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ ว่าแต่ปกติลูกยิ่งเป็นคนโชคไม่ค่อยดีอยู่จะไม่เป็นอะไรแน่หรือ ผมโตแล้ว แล้วนะฮะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกคนนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตให้โลกได้จารึกเลยครับแม่ ได้ฟังแล้วแม่ก็โล่งอกขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิง ไปเป็น ได้ ได้ด้วยดีนะลูก อ่า หลังจากที่ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ ไปหาลุงข้างบ้านหมู่อ่าช่างแม่งไม่อ่านเลยสัตว์ ขี้เกียจอ่าน เออ ขับหน้าโอ้ยแหลกแหลก แหลกพอตรงแต่อัดคลิปนี่แหละ หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยลองคุยดิลองคุยลองคุย เฮ้ย ถ้าพี่รู้สึกหนาวลองไปนั่ง รอบรอบกองรอบกองไฟกับพี่คนข้างล่างสิ โม ไม่เชื่อ กูโดนมาไล่ทีเลยไอ้สัตว์ โอเค เฮ้ยเข้าบ้าน ลุง โอ้จะออกไปท่องโลกกว้างช่วยเจ้าหญิงหรือข้าประทับใจมาก ไปดีมาดีล่ะไอ้หนุ่มเอ้ย ครับคุณลุง อะไรอะ หนังสือไงจะเป็นอะไรไปเล่าเออไอ้โธ่ไอ้เหี้ยไปอันโคตรโหด ไอ้สัส เลิกเข้ามาแล้วตายแล้วอ่ะ ไอ้สัส <laughs> ขอขออภัยที่พูดคำหยาบไปนะ โอ้ยเริ่มมาก็ตายแล้วไบอันเอ้ย ขออภัยที่แรกนะเพราะว่าแหลกตรงอัดคลิปนี่แหละ หรือเปล่าไม่รู้ โอเคเข้าไปบ้านปี ลุง ไม่คุยกับลุงแล้ว <laughs> คุยไปตั้งนานแหละ ไอ้เน่ เน่เน่เน่เราเราต้องคุยเหรอ แน่แน่แน่มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ไม้เอ้ย ไม่ได้แดกกู <laughs> โอเคออกไปดีกว่า นี่เลย โอ้โหแกะพัชคาต น่ากลัวชิบะน่ากลัว โอเคเข้าบ้านไป อ่าหลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมช่างช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน ลุงจะ สนับสนุนโดยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันเบื้องต้นแหละกันนะ ได้รับ ที่นี่สิริมงคลมากดับงู โอเค ครับ โอเค ใส่ เอ้ยกดผิด ใส่ ไม่มีไอชิหาย อาวุธ เอ้า เอ้า อ๋อ แล้วต้องเข้าไปในนี้เปล่า โอเคเข้าไป เอ้าไม่มี ระดับไม่มี อะไร รีบไปได้แล้วเดี๋ยวปัดเหนียว หัวใจเย็นครับใจเย็น โอ้ยเยี่ยม ไอ้แพ้ไอ้ไม่ใช่แพ้ดิแกะ ได้อีกแล้วกู เดี๋ยวขอดูสิ่งของอะเราได้ไหมยังเฮ้ย อันนี้ โอเค ไปโลกกับ สวมซะไบอัน เอ้ยกดผิดไปกด X เฉย โลไป หมวกไม่มีโอเค โอเคไป ตอนนี้เรากลัวเกะมาก ข้าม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  ไปไปไป เอ้ยติดไบอันติด ไบอัน ติด ทางนี้ เอ้ยไบอันจะเดิน เอ้าทางนี้ไม่ได้อ๋อเราต้อง งูอยู่ตั้งนานโอ้ทางนี้ปัดโถเอ้ย เดี๋ยวร้านอย่าเพิ่งไป ลุงลืมให้ของอีกอย่างหนึ่งเดินมาหาลุง ที ไม่เชื่อไอสัตว์ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมาหาลุงก่อน ไม่เชื่อ ผมว่าไปนี่โดนเก็บขาดปิ้วไปนู่นเลยนะ โอเคโอเคโอเคอะไรครับ พอดีลุงได้ของดีมาจาก เอ่อพระบุรุษที่ลวงลับไปแล้วนะ มันอ่านเคลียร์แค่อ่านเลย ยาวิเศษ ยาวิเศษ อ๋อ ทำอะไรได้บ้างวะ แต่ช่างเถอะไป ไวออนผจญภัย เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ในบางครั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆอาจจะ อาจบอกใบ้หรือช่วยเหลือไม่มากก็น้อย บอกไอ้เฮียนี่ดิ ทางด้านล่างจะเป็นทางไปสู่ออกจากป่าทางด้านซ้ายไปแล้วตาย ก็จริงอยู่นะ เฮ้ย โอ้บอเบ้เลยเฮ้ย ลบลบโอ้ยอะไรเนี่ย เจอเป็ดน้อยอาละวาด อย่างนี้ก็ต้องเพน โอเคเพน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 เอ้ยหลุมนี้เลยเคยเคย เคยเห็นอยู่ที่เขาโดนหลุมอะ อะไร ใครเนี่ยเดี๋ยวลองถามดิ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง What What the fuck What สามอันนี้ผมจะไม่เชื่อนะ นี่ ผมอะฉลาดสุดแล้ว เดี๋ยวก็รู้เอาเจอเป็ดอีกแล้ว ลบ เออ กูลุ่มว่ะ ไปไปไป โอ้ เอ้ยเจอเป็ดอีกแกเกลียดมากเลย ลบลบลบ ลบนี้ อันนี้เลยกด จริง ตึ้งตอง โอเค checkpoint yeah อันนี้ผมรู้มากเลยนะ แน่นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้กูรู้เลย เฮ้ยแน่แน่แน่กวนตีนมากเลยนะไอ้หลุมเอ้ย เฮ้ย ไอ้ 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 ไอ้สัสไอ้หลุมเชี่ย อี แน่อย่ากวนตีนเออแน่แน่กวนตีนกูนะไอ้สัตว์ เฮ้ยแน่ แน่แน่แน่ เฮ้ย เจอเป็ดอีกแล้ว วิ่งหนีครับ โอเค โอ้ยติด อันไหนอะด้านซ้าย อันนี้ปะ เออนี่ไง เดี๋ยวระเบิดหนึ่งลูกเหี้ย ใครเนี่ย ไม่อะไม่ขายอะ เออไปเข้าไป เอ้ยทำไมมันมืด ไงทำไมมันมืดอ้าอะไรเนี่ย เจ้าเป็ดน้อยอาละวาด ต่อสู้ สิ่งของ ระเบิด เอ้ยไม่ตกไม่ตก โจมตี จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ โห ขอโทษนะฮะที่ไม่ตกไปเอาเฮ้ย กูจะกลับทำไม ไอ้บัดซบ <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมฮะผมไปกดผิด เอากดผิดอีก ว้า บาดโถเอ้ยจะเอาทำไมกู ตรงนี้กูโดนลุมเลย อันนี้ อันนี้กวนตีนกูดีนะไอสัตว์ นี่ <laughs> เป็นไง skill อะโอ๊ยเจอไปอีกเลยเขียนมากเลย เพนนี่ครับรอเลยครับ โอ้ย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 เอาเจอเป็ดอีกแล้ว โอ้ บัน ประตูด้านซ้าย เจ็บจริงอะ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เอาใหม่นะกี้ เออ ออกจากตรงนั้นสิ ต่อสู้กับเอ้ยไม่ใช่กระบวนท่า สิ่งของเออ จัดไปชุดใหญ่กระพริบ ใครเนี่ย นะ หากเดินกลับไปด้านล่างจะมีหีบสมบัติรอเจ้าอยู่โอ้กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อกูลงไปแล้วแม่งอื้อหือ กูนี่ตึ๊บเลยสัตว์ หมู่บ้านเตะแม่งเลยไหมเนี่ยไม่เตะเว้ย โอเค โอเค checkpoint อันนี้อย่าไปเชื่อมันมัน ใครเนี่ย ก่อนจะเดินผ่านไปข้ามีเรื่องซีซีเรียนจะถามเจ้า คิดยังไงกับเพลงประกอบฉากของเมืองนี้หรือ โคตรกาก โคตรกากขอบอกเลยฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็คิดเหมือนกันนะนะนะ ถูกใจวันนายโชคดีเด้อ คนอีสานบอนี่ คนอีสานบอนี่ คนอีสานบอไว้ เอาไปดิเฮ้ย เออเออ What the fuck มาหายประตูล็อก กูไม่น่าเข้ามาเลยไอ้ไบอันเอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวอีกหนึ่งโอเคเออ เออ โอ้ยไม่น่าเข้าไปเลย เออแล้วไม่กล้าเข้าไปเลย เฮ้ยเด็กเหี้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย my god ตามมาหลายรอบแล้วไบอันเอ้ย โอ้คนนี้น่ารักมากเลยนะ แต่ช่างแม่งเลยครับไปเถอะ เอ้ยเห็ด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 สโตน อย่าเบเบ้ ได้รับเงิน เอออ๋ออีกแล้ว อะไรนักหนาวะ เฮ้ เกมนี้มัน เฮ้ย ไปละโอ๊ย มา แล้วใบอันไปดูทำไมใบอันในใบอัน เออตาย ใบอัน ถ้าไม่ผ่านนะผมจะลบเกมนี้เลย เฮ้ยนี่นี่นี่ ได้อ่ะเก็บเงินมา เออ skill skill ในการเล่นเนอะ อันนี้ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดก เข้าไป ไข่เจ้าไข่ดาว ซื้อ ซื้อดาบดีกว่า อ๋อเรามีแล้วอ่ะ อ่ะไข่ปลาเล็ดปลา พลั่วจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอเค อันนี้มันจะลอกกูไหมเนี่ยไม่หลอกนะขอร้อง ยกมือไหว้เลย หยิบพัวมา พัว พัวอยู่ไหนวะพัวอยู่นี่ เอาเฮ้ยอีพิษ เอา ลูกเตะสลาตัน อือ ไอเด็กเปรต ครั้งนี้นะครั้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ผ่านนี่จะลบเกมเลยนะ คือ อันแน่แน่แน่ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้ แหลกแหลก ขายบัก เบ็ดตะเล็ด พวก จัดไปชุดใหญ่สกพริบ ซื้อไม่ได้ ดังไม่พออีอี ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านนะ กูขอให้เกมนี้มันโดน เอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า ลูกเตะสลาตัน ฮัจ ฮึไม่ได้แอมกูล็อกฮ่า เออ เฮ้ย ไอเข้าไป ครั้งสุดท้ายนะถ้า ถ้าถ้าไม่ผ่านนะจะลบเกมเลยไอ้ห่า อะไรอะ ค่าผ่านประตูเก้าร้อยบาท แค่นี้ขอบคุณที่ใช้บริการ ลุงไปแล้วจ้าจะเอาไปตัก เอาเอาตังค์ไปซื้อเหล้ากินบ๊ายบายฮ่าฮ่าฮ่า ฮึขอให้ตับตับแตกแหกตาย ไปอัน <laughs> ไปแช่งเฉย ไปอันโดนมาหลายครั้งไม่ใช่หรือ ถ้าครั้งนี้ด่านนี้ถ้าไม่ผ่านผมจะลบเกมเลยโอเค อะไรเนี่ยป้ายอะไรขอดูกันเฮ้ยแหลกแหลก monster ทั่วไปฉากนี้ จะอ่อนแอตั้งค่าโห โหดไปไหมพี่ เฮ้ยปุ่ม แน่แน่กูเคยรู้ปุ่มเลย ปุ่ม เอ๊ะ เอ้า ไม่ใส่ดาบเปล่าเนี่ย ไบออนไม่ใส่ดาบเปล่า ลองกดดิ อ้า เออติดติดเอาไปไม่ได้ โอเค เอ้า เจอเลย ไอ้ ไอ้หนูเอ้ย ทางนี้ผมไม่พาผมจะลบเกมในที่สุด อันนี้ไม่เชื่อแน่นอน ใช่เปล่า นี่เนี่ยนี่ไงบอกแล้ว ลงน้ำ เอาไปทำอะไร โห ของข้าวอะไรเนี่ยเอ้า เจอหนู เอ้ยอะไรอะ ลงชูชีพใช่ปะเออนี่ไง เอาไปไหนต่อพี่ ใช่บันไดตรงนั้นป่ะ น่าจะใช่นะ เอ้าเจออีกแล้วโอ้โห ไอ้หนูเอ้ยไปเถอะ โอ้ยปวดแขน โอเค อ่ะ เอ้ยเอ้ยติดโอ้ยติดก้อนหินโอ้ยติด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  ทำมอง ทำเหี้ยอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะหีบเลย มันคือหีบ ดาบยาวๆ เอ้า อ้าไอ้หนูมึงมาอีกแล้ว อันนี้ อ๋อเจออีกแล้ว หนูอาละวาด ไปเถอะ กลัวแม่งลงเอ้า ตกบันไดเออ ไอ้บ้า ไอ้ไบรอัน มึงทำร้ายกูได้ไง มึงก็แค่เดินลงไปแค่นี้เอง กูแค่กดแบบ จะติดอะไรนักหนาเนี่ย เออ อ่ะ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 โอ้ปวดแขนปวดแขน ไปนึง โอ้ย ปวดแขน เล่นจนปวดแขน เอ้า ไอ้หนูเอ้ย หมาอีกแล้ว เกลียดมากเลย นี่แน่ โห ที่จริงทั้งขาต้องเป็นสีดำทำไมเป็นสีอย่างงี้วะ คนโหด นี่ได้รับชูชีพ ชุบชุบชุบโอเค อ่ะเจออีกแล้ว จะอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย โอ้ย ติดติด ติดเชี่ยอะไรเนี่ย ชุบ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 นี่ สรุปว่าเราต้อง อ๋อ นี่ นี่คืออะไร มันคือ อะไรไม่รู้ ขึ้นไป เออ เราต้องโดดใช่ไหม สรุป สรุปว่าเราต้องโดด ดาบยาวๆ เอาอีกแล้ว เพนรอบเย่ เราต้องใส่ไหม หรือ หรือไม่ต้อง หรือเราไม่ต้องวะ เดี๋ยว เราต้องใส่ไหมนะสรุป เนี่ย เดี๋ยว โอเค ใส่ โอ้ โดดไปเลย ไบออน ขอบคุณครับ ขอบคุณ แล้วไงต่อ อ้าว อ้าว what the fuck ฮะ เอามันจะเกิดที่เดิม what the fuck what เฮ้ย สมบัติอะไรวะนั่นอะ เกลียดไอ้เกลียดหลุมมากเลยตรงเนี้ย แต่เขาไปไม่ได้ เอาแล้วทำไงต่อ อ้าว งงอ่ะ งง งงกับเกมนี้เว้ย เอาไม้ไอ้หินนี้ นี่แน่ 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 อีเนี่ย โอ้เมื่อไรจะแตกเนี่ยอ่ะแตกแล้วอ้าวเฮ้ยหาย what the f โอ้ยไอ้หนูเอ้ยมันจะมาทำไม แล้วก็แล้วมันจะ เฮ้ย ตรงเนี้ยมันไม่มีหินแล้วมัน ต้องทำไงต่อ งงแป๊บ งงเราต้องสู้กับไอ้ค้างคาวใช่ไหม สรุป มันไม่มีทางไหนไปแล้ว เราต้องสู้กับไอ้เหี้ยนี่ ว้าฮ่าฮ่า หากต้องการผ่านทางนี้ต้องผ่านศพข้าก่อน ได้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาดิสัตว์มาดิกูไม่กลัวมึงหรอก อืม อุ้ยซีพี ต่อสู้เลยไบอันผจญภัย เอาเอาไบอัน เฮ้ย กดรัวๆเลย spacebar กดรัวๆรัวๆรัวๆ โอ้ยก็จะพังอะ เอา ตายไม่ไหวแล้วลบเกมนี้เลยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยออกจากเกมเฮ้ย พอแล้ว เฮ้ย ดูไหนวิ่งเลย กดได้วิ่ง เข้าไป ลบแม่ง เฮ้อ